ตอนนี้ค่ะล่าสุดคุณพิชิตชื่นบานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยนะคะก็ได้พูดถึงการต่อสู้ในชั้นศาลรัฐธรรมนูญของคดีนี้ค่ะ ก็โดยบอกว่านายกรัฐมนตรีได้มอบอำนาจให้ทีมทนายความไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อขอนำร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเข้าเบิกความเป็นพยานต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงแทนการทำบันทึกการให้ถ้อยคำตามที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งก่อนหน้านี้ เนื่องจากทีมทนายความเห็นว่าที่ผ่านมานายถวิลได้อ้างข้อเท็จจริงในชั้นศาลปกครองสูงสุดพาดพิงถึงร้อยตำรวจเอกเฉลิมในขณะนั้นดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีว่า ร้อยตำรวจเอกเฉลิมให้สัมภาษณ์กดดันเพื่อให้พลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นยินยอมมาดำรงตำแหน่งเลขาธิการสมช.เพื่อเปิดทางให้เครือญาติของนายกมาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแทนโดยโยงให้เห็นว่านางสาวยิ่งลักษณ์ใช้สถานะการเป็นนายกก้าวก่ายแทรกแซงการแต่งตั้งข้าราชการดังนั้นร้อยตำรวจเอกเฉลิมจึงเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้โดยตรงและเป็นพยานคนสำคัญที่ศาลต้องไต่สวนข้อเท็จจริงหากศาลไม่ไต่สวนนะคะร้อยตำรวจเอกเฉลิมจะไม่ได้ข้อเท็จจริงที่ครบถ้วนถูกต้อง นอกจากนี้ค่ะที่ผ่านมาศาลปกครองสูงสุดยังไม่เคยนำสืบประเด็นที่ว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการแต่งตั้งผบตรและการโอนย้ายนายถวิลมาเป็นเหตุผลให้ในการพิพากษาคดีดังนั้นอยากให้ศาลรัฐธรรมนูญนำร้อยตำรวจเอกเฉลิมเข้ามาไต่สวนในชั้นการไต่สวนของศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ความเป็นธรรมกับนายกเพราะว่าการที่ศาลอนุญาตให้นายถวิลเข้าไต่สวนในฐานะพยานฝ่ายผู้ร้อง แต่ไม่อนุญาตให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมซึ่งเป็นบุคคลที่นายถวิลกล่าวอ้างขึ้นมาไต่สวนนั้นนะคะจะทำให้ศาลได้ข้อเท็จจริงจากฝ่ายผู้ร้องเพียงฝ่ายเดียวการให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิม ทำบันทึกถ้อยคำยืนยันข้อเท็จจริงต่อศาลนั้นไม่เพียงพอที่จะทำให้การพิจารณาคดีของนายกเป็นไปด้วยความยุติธรรมได้ค่ะ